พี่ลูกเกดถามถึงวันที่ไปรับรางวัลนักแสดงสมทบได้ข่าวว่าวันนั้น
คมชัดลึกอวอร์ดคมชัดลึก
ตรงกับวันเกิดลูกชายพอดี
ใช่
ก็เลยมี speech พักใจบนเวทีวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ใช่ ค่ะ ก็ วันของคมชัดลึกอวอร์ดอะค่ะก็เป็นวันเกิดของลูกชาย แล้วก็ ปกติแล้ววันเกิดของลูกเราก็จะอยู่กับลูกใช่ไหมคะแต่วันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้อยู่กับลูกก็เลยคิดว่า อยากจะบอกอยากจะพูดอะไรกับเขาสักหน่อยอะค่ะคือเกดตั้งใจอยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งถ้าเกดได้รับรางวัลเนี่ยเกดอยากจะพูดกับลูกชายว่า ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามถ้าเราตั้งใจ เรามีวินัยแล้วเราทำเต็มที่แล้วรักในสิ่งที่เราทำเนี่ย เราก็จะประสบความสำเร็จ เพราะว่าเกดก็จะบอกกับลูกชายเกดอยู่ตลอดว่าเนี่ย มัมมี่ไปถ่ายละครมัมมี่เหนื่อยนะมันหนักมันไม่ได้แบบเป็นงานที่ง่ายนะ แล้วลูกเขาก็อืมๆเขาก็จะไม่ค่อยฟังแต่เหมือนกับว่าอยากจะให้เขาเห็นว่าถึงแม้ว่าเราเครียดเราเหนื่อย แต่พอเราตั้งใจแล้วเนี่ยเห็นไหมว่าเนี่ยเราก็จะได้รางวัลก็เลยอยากจะให้ลูกเนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจ มีวินัย แล้วก็รักในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้ววันหนึ่งเขาก็จะประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วโอ้โฮเขาก็เก่งเขาก็ประสบความสำเร็จอยู่แล้วแหละเวลาเขาแข่งว่ายน้ำนะคะแต่ก็เหมือนกับว่า มันเป็นโอกาสที่ดีอะค่ะก็เลยอยากจะแชร์ moment นั้นกับเขาเพราะจริงๆอะ อยากจะให้เขามากับเกดด้วยซ้ำแต่ช่วงนี้น้องเขา สอบหนักอยู่อะค่ะก็เลยมาด้วยไม่ได้
แล้วเขาได้เห็นที่คุณแม่พูดไหมคะ
น้องได้มีโอกาส ได้ดูหรือยัง
เห็นค่ะ แล้วก็พอเกดกลับถึงบ้านบอก ก็ตอนประมาณสัก3-4 ทุ่มเขาก็ทักมาตกลงชนะไหม Mommy did you win เกดก็ yes I won เขาก็ good
เออ
แค่นั้นน่ะ good เด็กนะวัยหนุ่มหนุ่มวัยรุ่น แล้วก็เสร็จแล้วก็พอถึงบ้าน สกายสกายได้ดู speech มามีนะอืมๆแล้วเป็นยังไง It was okay อ้าว
<laughs>
<laughs> วัยรุ่นอะนะคะ
เออเป็นยังไงบ้างคะ16ปีแล้วเป็นยังไงบ้าง
16 ปีแล้วเขาก็รู้สึกก็โอเคอะค่ะเขาก็ตอนนี้ไม่ค่อยอะไรมากเพราะว่ากำลังติวติวหนักอยู่ค่ะช่วงนี้
เออรู้สึกไงบ้างแป๊บแป๊บโตเป็นหนุ่มแล้วแป๊บแป๊บเอง
แป๊บเดียวก็รู้สึกว่า ก็ไอ้นี่อยู่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่เกิน2 เดือนน้องก็จะไปเมืองนอกแล้ว
อืม
ใช่ค่ะไปเรียนต่อก็ตอนนี้ก็รู้สึกเริ่มแบบ
วิววิว
หวิวๆยังไงก็ไม่รู้ว่าหวิวๆแล้วแบบ ค่ะก็นะลูกรักเรา
ไปประเทศอะไรคะ
ไปด้วยไหมคะ
อังกฤษค่ะ
พี่เกดไปด้วยไหม
ไปส่งค่ะแต่แน่นอนก็คุณแม่ก็ต้องอยู่ถ่ายงานอยู่ต่ออยู่ที่เมืองไทยนะคะก็อาจจะ
เออ
บินไปหาบ่อย
คุณแม่ทำใจยังไงบ้าง
อันนี้เขาต้องไปเรียนกี่ปีอะครับ
ๆ2 ปีก่อนค่ะไป high school ก่อนใช่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเขาเลือกเองหรือว่าเราแบบยังไง
แนะน
ก็เป็นอะไรที่เกดเองอยากจะให้ สกายตั้งแต่ เขาเล็กๆเลยอะให้ไปเรียนต่อเมืองนอก
อืม
แต่เราก็คุยกันว่าถ้าสกายอยากจะเอาดีทางว่ายน้ำเนี่ย พอถึงสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็ถึงเวลาที่จะไป train ต่อที่ต่างประเทศ ค่ะแล้วก็วันหนึ่งค่อยกลับมาเมืองไทย แล้วก็เขาก็ตัดสินใจว่าเนี่ยเขาก็จะว่ายน้ำต่อ ก็เลยคิดว่างั้นก็จะต้องไปเรียนต่อที่เมืองนอกเพื่อจะได้ทักษะที่แบบว่าพร้อมที่จะสู้
ำเป้าหมายน้องคืออยากติดทีมชาติใช่ไหมคะ
ประเทศ ค่ะ
อยากติดทีมชาติของที่นู่น
ตอนนี้ติดทีมชาติเยาวชนแล้วค่ะของประเทศไทยนะคะเดี๋ยวก็จะไปเป็น ไปแข่งที่สิงคโปร์ในเดือนหน้าค่ะ ค่ะก็เนี่ยค่ะ
มัน
ก็
เมื่อกี้เห็นบอกว่าใจหายจะมีวันนี้จะมีน้ำตาไหมอะพี่เกดแบบจะกั้นไว้ไหม
ใจถึงน้ำตาไหล มันไปส่งอ่ะ
ก
แบบเออจะกั้นแบบ
็เนี่ยค่ะพูดถึงก็จะร้องไห้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็หายคิดถึงค่ะเดี๋ยวนี้ก็ โอเคอยู่แล้วแหละมี Social Media วิดีโอคอลอะไรมันก็เหมือนกับอยู่ด้วยกันนะคะแต่ก็เราก็ต้องนึกถึงตัวเขาอะค่ะเพราะว่าการไปเรียนเมืองนอกก็จะได้contact ที่ดี network ที่ดีนะคะ แล้วก็ ใครจะไปรู้ค่ะเป็นนักกีฬา ของประเทศไทยในอนาคตก็
เออ
แล้วน้องไปอยู่ยังไงอะคะไปอยู่กับใครหรือว่าไปโรงเรียนประจำ
อย่าง
ประจำค่ะโรงเรียนประจำ
เออ อันจริงอย่างเราใจหายแล้วลูกเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ตื่นเต้นเขาบอกเขาตื่นเต้นค่ะแล้วก็
อ๋อ
ก็แล้วก็เขาก็พร้อมค่ะค่ะ
เขา
เป็นครั้ง
เกดมี
ดู
แรกเป็นครั้งแรกที่แม่กับลูกต้องห่างกันขนาดนี้เลยใช่ไหมคะ
ห่วง
ก็ใช่ค่ะเป็นเวลายาวนานค่ะ
อ่า
โอ้ยไม่ลอง
พี่เกดมีห่วงอะไรเขามากเป็นพิเศษไหมคะเขาต้องห่างอกเราแล้ว
<laughs> ห่วงอะไรเหรอไม่อะค่ะไม่เกดคิดว่า เราก็ ในฐานะคุณพ่อคุณแม่เขาเนี่ยเราก็พยายามที่จะเลี้ยงให้เขาเป็นคนดีของสังคมขอให้เจอเพื่อนดีๆแค่นั้นแหละเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะโอเคค่ะไม่ได้เรื่องแฟนอะไรเอยก็ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะเกดคิดว่าสกายเขาก็น่าจะดูแลตัวเองได้ค่ะเราก็จะดูแลเขาจากห่าง
ค่ะ เออ กำลังจะถาม กำลังจะถามเลย16กับเรื่องสาวๆเป็นไงคะ
ๆยังค่ะยังไม่มียังไม่
แม่ไม่ให้มี
No no มันเป็น choice ของเขาไม่มีเวลามั้ง
อ๋อ
สอบเรียนแล้วก็ซ้อมว่ายน้ำยังไม่มีเวลาหรอกค่ะ
เออ
ไอ้จริงแม่มีถามไหมคะ
ก็ถามอยู่ตลอดเวลาใช่เขาก็ no ยัง
อ่า
คือเราสืบแล้วว่าไม่มี
ค่ะ
สืบแล้ว
สืบแล้วค่ะ
โอ้โห
อ่า
พูดเล่นพูดเล่นค่ะ
เพราะลูกชายหล่อมากพี่เกด
เออ
ใช่หล่อมาก
เขาบอกลูกเรา
เป็น
น่าจะมี
ฮอตมาก
ขอบคุณ
นักกีฬา
สาวๆ
มากค่ะ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แบบเป็นนักกีฬาอีก
ค่ะนักก็
สาวๆก็จะแบบ
มีสาวๆชอบไหมก็คงมีแหละก็น่าจะเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับวัยรุ่นอะนะคะแต่ก็โอเคค่ะเราโอเคเรา happy ค่ะ
ได้บอกเขาไหมถ้าเกิดมีต้องแบบแนะนำให้แม่รู้จักหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ดีใจ
เออ
ก็คงจะเกดคิดว่าอยากจะให้แบบแนะนำสำหรับ สาวๆที่เขารู้สึกว่าเขาคนนี้คือแบบสำคัญมากๆไม่ใช่แบบ whatever ใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีแนะนำอะไรลูกมั้างไหมคะเรื่องสาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่อะไม่
คือปล่อยฟรีๆเขาเลย
ปล่อยเขาฟรีๆแนะนำอะไรไม่ได้หรอกบังคับไม่ได้หรอกค่ะ
อุ้ย
เอาจริงจริง
อ่ะเด็กสมัยนี้
ก็ถามว่าสกายสเปคอย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งอะไปเที่ยวกับพี่พิมพ์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
กับน้าพิมพ์แล้วก็ถามว่าพี่พิมพ์ก็ถามว่าอ้าวสกายสเปคของสกายผู้หญิงคืออะไรเขาบอกแล้วทำไมต้องมีสเปคด้วยล่ะ
โอ
อ๋อ
เกดกับ้พิมพ์มองหน้ากัน เหรอเขาบอกอ้าว
ไม่ถามแล้วก็ได้
ถ้าชอบก็ชอบทำไมอ่ะจะสูงจะสัญชาติอะไรยังไงก็ตามไม่เห็นจะต้องมีสเปคเลย
เออ เออ
ถ้าชอบก็ชอบแค่นั้นแล้วก็
เออ
เออ
อ่ะหรือว่ามี message จะฝากถึงว่าที่ลูกสะใภ้ในอนาคตไหมคะ
ต้องเป็นยังไง
ก็ขอให้ดูแลกัน ให้ดีรักกัน
เออ
นานๆค่ะ
เออ
ใช่ค่ะไม่มีอะไรหรอก
หรือว่าจะยื่นเล็บคุณบุให้
อ๋อจะบอกคุณน้องคะ ไปดูซีรีส์เรื่องติชา คุณแม่
เออ
ว้าย
แรงมาก
ค่ะ
ถามอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
Mentor The Face ตกลงยังไงคะหลายคนก็ยังรอลุ้นสรุปว่าพี่เกดจะเข้ามาร่วมตำนานที่เขาจะกลับมานี้หรือเปล่าคะ The Face 6
ไม่อะค่ะ ไม่
ปฏิเสธ
ไม่ได้ไปค่ะ
แต่หนูเห็นพี่เต้มาวนเวียน
อันนี้
กับรอบตัวพี่ลูกเกดอยู่นะคะ
เมื่อไหร่
คุณเต้เมื่อกี้ก็มาค่ะ
เอาเหรอ
มาครับพี่
เอาเหรอเอาเหรอไม่เห็นรู้เรื่องเอาไม่
ไม่เจอเหรอครับ
แสดงว่า
จริงเหรอ
มีการชวน
ใช่
เขาไม่ได้ทาบทามหรืออะไร
มาทาบทามไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะก็ยังไม่มีอะไร คืบหน้า ก็บอกตรงๆว่า ตอน ซีซั่นสุดท้ายที่ร่วมงานก็อาจจะแบบว่า จบกันไม่ค่อย
ไม่สวย
จะบอกว่าไม่สวยก็ไม่ใช่อะแต่ว่าก็คือก็ จบอะ
อ่า
แล้วก็หลังจากนั้นก็เจอกันตามงานก็ทักทายกันก็แค่นั้นนะคะ
อันนี้คือโอกาสเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมคะพี่เกดหรือว่ายังพอมีลุ้นได้อยู่หรือว่าคงไม่ต้องลุ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เกดคิดว่าคงไม่ต้องลุ้นแล้วแหละค่ะโอ้ยอย่าทำหน้าเสียใจ
ก็หลายคนคิดว่า
ก็ต้องเปิดโอกาสให้
เขาอยากให้
พอพูด The Face เราต้อง
รุ่นใหม่ ไม่เราก็ต้องเปิดโอกาสให้รุ่นใหม่เขามาตีกันบ้างนึกออกเปล่า ใช่ไหมคะเพราะว่าอ้าวใครจะไปรู้อาจจะมีแบบ mentor คนอื่นมาแล้วก็แบบสนุกกว่าลูกเกดก็ได้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบเปิดโอกาสให้กับ เด็กๆรุ่นใหม่แล้ว ปล่อยให้ นี่ไปออกกำลังกายเถอะ
ถ้า
แต่
แต่พี่เกดกลายเป็นโลโก้ของรายการนี้ไปแล้วไงคะคนก็นึกถึงว่าต้องมีนะแม่
คุณเต้มาชวน ไปแล้ว
เดี๋ยวเป็นคนไอ้นี่แล้วกัน react มา react แต่ละซีซั่นอ่ะมาได้มาอะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าเราเปิดโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่มาเล่นบ้าง
โอ้ ดีดี ค่ะ
จริงๆเขาจริงๆพี่เต้ได้มาชวนบ้างไหมคะได้มาชวนไหมรอบนี้
ดีกว่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันคือเอาเป็นว่าก็ยังไม่มีใครโทรมานะคะว่าให้ทาบทามให้ไป
เออ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็อยากจะ ขอโอกาสพูดแล้วกันว่าขอบคุณนะคะ น้องเต้แล้วก็กันตนาที่ให้โอกาสแล้วก็ทำรายการนี้มาเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับ กันตนามาเป็นหลายซีซั่นมาก
เออค่ะ
แล้วทุกวันนี้ที่ได้ฉายา mentor ก็เพราะว่ารายการ The Face เนี่ยแหละ ก็ขอให้ซีซั่นใหม่นี้นะคะไปได้ดี แล้วขอให้ซีซั่นนี้เนี่ยให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกอะไรคะ อิ่ม เพราะว่า รอคอยซีซั่นใหม่มานานมาก ถึงแม้ว่าเกดไม่ได้ไปร่วมด้วย แต่ก็เกดก็เชื่อในฝีมือของน้องเต้นะคะกับกันตนาแล้วก็น่า
เออ
จะทำออกมาสนุกค่ะ
อยากบอกเลยแฟนๆหลายคนต้องผิดหวังแน่ๆว่าไม่มีเรา
นะว่า
จะมีอะไรทำให้พี่ลูกเกดใจอ่อนไหมถ้าสมมติว่าเขา
ค่ะ
ถ้าคุณเต้มาง้อมาชวนใหม่
มา ง้อจะมีอะไรใจอ่อนได้ไหมคะ
เกดคิดว่าคงไม่ได้มาแบบ มาแล้วแหละ เพราะว่าตอนนี้เขาก็จะต้องเริ่มแบบ
จะเปิดละ
เปิดแล้วอ่ะเขาก็ต้องเพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้มาติดต่อตอนนี้ก็ไม่น่าจะแล้วแหละเกดว่าใช่ค่ะ เพราะว่ามาถึงตอนนี้แล้ววันนี้แล้ว mentor ก็น่าจะต้อง confirm แล้วแหละเกดว่า
แต่จริงใจเราลึกๆพี่เกดเรายังอยากกลับไปทำไหมคะเอาที่แบบใจเราเลยอะ
เกดคิดว่าเกดน่าจะพักจาก รายการเรียลิตี้แล้วแหละใช่ค่ะน่า จะอิ่มแล้วแหละใช่ใช่ค่ะ
หรือถ้าแบบว่าไปร่วมแจมไปแบบเป็นบาง
อันนี้ก็ ถ้าชวนก็อาจจะไปก็ได้ค่ะใช่ค่ะ
ก็รอลุ้นกันต่อไป
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่เกดค่ะพี่เกดค่ะแป๊บนึง
แม่แม่อย่าเพิ่งแม่อย่าเพิ่ง
พี่เกดภาพก่อน